สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังตลกร้ายเรื่อง Dismissal หนังเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามทางช่องทาง YouTube และ Facebook กันด้วยนะครับ หนังเริ่มต้นที่ฮาเวีย พระเอกชาวสเปนของเราที่เพิ่งย้ายมาทำงานยังประเทศอาร์เจนตินา วันนี้เขาพาแฟนสาวมายังบ้านพักตากอากาศแห่งหนึ่ง เมื่อเธอได้เห็นก็ตกตะลึงในความสวยงามของมันมาก เขาเลยบอกเธอว่าพรุ่งนี้เขาจะได้เลื่อนตำแหน่ง และเดี๋ยวเดือนหน้าเราจะย้ายมาอยู่ที่นี่กัน ทำให้เธอดีใจมาก แล้วภาพก็ตัดมาที่ชายคนหนึ่งชื่อว่ารูเบน เขาโมโหมากที่ทีมฟุตบอลโปรดของเขาตกชั้น เช้าวันจันทร์ขณะที่ฮาเวียกำลังขับรถไปทำงาน เขาก็เกือบชนกับรูเบนที่กำลังข้ามถนนมา เขาจึงขอโทษรูเบน ซึ่งรูเบนก็ไม่ได้ถือโทษอะไร และก็ถามทางกับเขา เขาเลยบอกว่ามันต้องไปอีกทาง ซึ่งรูเบนก็รีบวิ่งไปตามทางที่บอกทันที เมื่อฮาเวียเข้ามาได้ในบริษัทแล้ว เขาก็เจอกับแซม เพื่อนร่วมงานที่เขาเกลียดขี้หน้า แต่เขาที่เพิ่งย้ายมาใหม่ก็ได้ลองถามทางกับแซมดูเพื่อความแน่ใจว่าเมื่อกี้เขาบอกทางไปถูกไหม ทำให้รู้ว่าเขาบอกทางกับรูเบนไปผิดครับ หลังจากทักทายเลขาเสร็จ เขาก็เตรียมตัวเข้าประชุมพร้อมกับคณะกรรมการบริษัท ซึ่งเขาก็ยิ้มออกมาด้วยความดีใจที่กำลังจะได้เลื่อนตำแหน่ง ทว่าพอเข้ามาในห้องประชุมแล้ว เขาก็พบว่าทุกคนกำลังวุ่นวายใจกับอะไรบางอย่าง สักพักเขาเลยรู้ว่าบริษัทกำลังมีปัญหา และต้องตัดค่าใช้จ่ายลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหวยก็มาลงที่การลดพนักงาน และต้องประเมินกันภายในวันศุกร์นี้ด้วย ฮาเวียเลยบอกว่ามันน่าจะมีทางออกที่ดีกว่านี้ แต่โอมาหนึ่งในคณะกรรมการก็แย้งว่าการลดพนักงานน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด และประธานก็เสริมด้วยว่าถ้าเขาหาทางออกได้ดีกว่านี้ บริษัทก็จะพิจารณามันอย่างแน่นอนครับ หลังออกมาจากห้องประชุม ฮาเวียก็ถามแซมว่ามีรายงานค่าใช้จ่ายของบริษัทไหม แซมเลยบอกว่าจะไปมีได้ยังไง เพราะเอกสารเหล่านั้นต้องส่งไปให้กับบริษัทแม่ เขาเลยบอกว่าเขาจะทำทุกวิถีทางที่จะยับยั้งการไล่คนออกให้ได้ ทันใดนั้นเอง เขาก็หันไปเห็นรูเบน ซึ่งรูเบนก็บอกกับเขาว่า คุณบอกทางผมผิด ทำให้ผมอดได้งานใหม่ เขาเลยขอโทษรูเบนไป เมื่อฮาเวียเข้ามาในห้องทำงานแล้ว เลขาก็บอกว่า เธอจะช่วยไปดูที่แผนกการเงินให้ ซึ่งก็ปรากฏว่าไม่มีแม้แต่สำเนา ดังนั้นเวลาต่อมาเขาเลยแอบย่องเข้าไปในห้องของแซม โดยความลนลาน เขาเลยเผลอทำโทรศัพท์รูปร่างถุงก๊อฟตก หลังจากแอบขโมยเอกสารออกมาได้แล้ว ขณะลงมาที่ลานจอดรถ เขาก็พบว่ารูเบนมาดักรอเขาอยู่ เขาตกใจมากและก็กลัวด้วย เนื่องจากรูเบนจะมาขอเงิน หนึ่งพัน เหรียญจากเขา เพื่อที่จะไม่เอาความ แต่เขาก็ไม่สนและรีบขับรถหนีออกมา ทว่ารูเบนก็ดันมาดักทางออก และไปเตะตัวเซ็นเซอร์ไม้กั้นจนพัง ทำให้เขาเอารถออกไปไม่ได้ จึงต้องเรียกแท็กซี่เพื่อไปหาแฟนแทน เมื่อไปเจอกับแฟนแล้ว เขาก็รีบแก้ตัวกับเธอ ซึ่งเธอก็ยกโทษให้ และพอเห็นเขาดูจะเครียด เธอเลยถามว่ายังกินยาอยู่หรือเปล่า เขาเลยบอกว่ากินอยู่ แล้วเธอก็ถามว่าจะฉลองเลื่อนตำแหน่งกันวันไหน เขาเลยขอเลื่อนออกไปและเปลี่ยนไปเป็นฉลองยังที่เรียนเต้นแทงโก้ในวันพรุ่งนี้แทนทันใดนั้นเองเขาก็เหลือบไปเห็นรูเบนเข้าดังนั้นเขาเลยรีบพาเธอออกมาจากที่นั่นครับเมื่อฮาเวียกลับมาถึงที่ห้องพักขณะที่เขากำลังทำงานอยู่จนดึกดื่นเขาก็พบว่ารูเบนได้เข้ามาในห้องแถมยังมาวุ่นวายกับแฟนเขาทำให้เขาตกใจมากจนสะดุ้งตื่นขึ้นมาวันรุ่งขึ้นขณะที่ฮาเวียนำรถไปจอดที่ทำงานเขาก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างด้วยความระแวงก็เลยนำรถไปจอดที่ด้านหน้าบริษัทแทนเมื่อเขาขึ้นมาถึงชั้นทำงานของตัวเองแล้วเลขาก็รีบมารายงานว่าระบบล่มพอเขาไปดูสาเหตุก็พบว่าสายไฟถูกตัดแถมกล้องวงจรปิดก็ดันเสียอีกเลยไม่รู้ว่าเป็นฝีมือของใคร ทันใดนั้นรูเบนก็โผล่มาและก็บอกกับเขาว่าแย่หน่อยนะสายไฟโดนตัดไปแบบนี้ทำให้เขาโมโหมากและคิดว่าต้องเป็นฝีมือของรูเบนแน่ดังนั้นเขาเลยเอาสายไฟไปช็อตรูเบนทันทีทว่านั่นก็เป็นแค่ความคิดของเขาเท่านั้นจากนั้นเลขาก็มารายงานอีกว่ารถของเขาอยู่ในสภาพพังยับเยินซึ่งก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำอีกรปภเลยแนะนำช่างซ่อมให้กับเขาและพอเลขาเห็นเขาเครียดเธอก็เลยปลอบใจเขาโดยไม่รู้เลยว่ารูเบนได้แอบถ่ายรูปเขากับเลขาไว้ด้วยเวลาต่อมาเมื่อได้กลับมาทำงานฮาเวียก็พบว่าลูกน้องคนหนึ่งของเขาถูกไล่ออกเขาจึงพยายามไปห้ามแต่ก็ไม่ได้ผลเขาเลยบอกกับลูกน้องว่าเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้ลูกน้องตกงานและพอมาเห็นสภาพรถที่ซ่อมเสร็จเขาก็ตกใจมากเพราะสภาพมันดูแย่มากจากนั้นเขาก็โทรหาโอมาหนึ่งในคณะกรรมการบริษัทเรื่องไล่พนักงานแผนกของเขาออกซึ่งโอมาก็ยังคงย้ำว่าต้องลดพนักงานทำให้เขาไม่พอใจมากทันใดนั้นเขาก็พบว่ารูเบนเข้ามาหาเขาที่ลานจอดรถโดยรูเบนบอกกับเขาว่าจะเอาแค่ห้าร้อยเหรียญก็ได้ค่าจบเรื่องฮาเวียที่โมโหเป็นทุนเดิมเลยสตาร์ทรถและขับรถไล่ชนรูเบนซึ่งทันทีที่ตั้งสติได้เขาก็หยุดรถ รูเบนเห็นดังนั้นเลยแกล้งกระโดดถอยหลังไปกระแทกกับฝากระโปรงรถทำทีว่าตัวเองโดนรถชนเขางุนงงมากว่ารูเบนกำลังทำอะไรแต่ก็ไม่ได้สนใจและขับรถหนีไป ต่อมาฮาเวียก็ขับรถไปหาแฟนเพราะเขาได้นัดเต้นแทงโก้กับเธอไว้ ในขณะเต้นเขาก็ทำมันออกมาได้แย่มากจนครูฝึกต้องมาสอนเขาและครูฝึกก็หันไปเรียกแซมให้มาเต้นกับแฟนของเขาดูซึ่งทั้งสองคนก็เต้นออกมาได้อย่างเร้าใจและเย้ายวนทำให้เขาหึงหวงเธอสักพักแซมก็มาสอนฮาเวียเต้นแต่เขาก็บอกว่าขอพักก่อนเพราะรองเท้ากัดแต่แซมก็ยังคงรบเร้าเขาและก็รู้ด้วยว่าเขาไปขโมยเอกสารการเงินมาเมื่อฮาเวียกลับมาถึงบ้านและทายาที่รองเท้ากัดแล้วรูเบนก็ได้ส่งภาพจากกล้องวงจรปิดที่เขาจะขับรถชนมาให้ดูทำให้เขาโมโหมากรุ่งเช้าฮาเวียเลยนำเรื่องนี้ไปปรึกษากับรปภเมื่อรปภเห็นก็โกรธมากและเรียกลูกน้องเข้ามาทันทีเลยทำให้รู้ว่าลูกน้องเป็นคนขายวิดีโอนี้ให้กับรูเบนฮาเวียเลยตัดสินใจขอไฟล์วิดีโอสำรองนี้กับรปภ แต่รปภก็ไม่ให้ดังนั้นรปภเลยเสนอทางเลือกใหม่ว่าจะจ้างนักเลงมาจัดการกับรูเบนให้ ทันใดนั้นเขาก็เห็นรูเบนยืนอยู่ใกล้ๆรถของเขาจากกล้องวงจรปิดดังนั้นเขาเลยเดินออกไปตกลงกับรูเบนครับเมื่อฮาเวียออกไปเจอกับรูเบนแล้วเขาก็จะมอบเงินห้าร้อยเหรียญให้เพื่อจบเรื่องแต่รูเบนก็บอกว่ามันสายไปแล้วจากนั้นทั้งสองคนก็ไปนั่งดื่มกาแฟกันขณะนั่งคุยฮาเวียก็ขู่ว่าจะเรียกตำรวจมาจับรูเบนแต่รูเบนก็แย้งว่ารูเบนมีวิดีโอที่เขาจะขับรถพุ่งชนอยู่เมื่อเขาเห็นว่าดูท่าจะเป็นเรื่องใหญ่เขาเลยถามรูเบนไปว่าต้องการเท่าไหร่ รูเบนส่ายหน้าและตอบว่ามันต้องจบลงที่ฮาเวียต้องลาออกจากงานที่ทำเท่านั้นจึงจะถือว่าเจ๊ากันโดยให้เวลาเขาสองวันไม่เช่นนั้นวิดีโอนี้จะแพร่ลงเน็ตแม้รูเบนจะรู้ว่าตอนนี้เขาจะต้องเร่งทำงานเพื่อให้พนักงานของเขาไม่ต้องตกงานแต่รูเบนก็ไม่สนใจแถมยังขู่ว่าให้ทำซะไม่อย่างนั้นชีวิตของแกจะพังลงยิ่งกว่านี้แน่ๆนั่นเลยทำให้ฮาเวียเครียดมากด้านแซมวันนี้ลูกน้องคนเก่งได้มาเสนองานกับเขาเขาเลยบอกกับลูกน้องว่าคุณถูกไล่ออกแต่ไม่ต้องกังวลไปต่อไปผมจะจ้างคุณเองจะได้วินวินทั้งสองฝ่ายฝ่ายลูกน้องก็ได้ทำงานต่อไปแถมยังได้เงินเดือนมากขึ้นส่วนเขาเองก็จะได้เป็นประธานบริษัททั้งได้เงินและก็ได้หน้าไปด้วยที่สามารถลดค่าใช้จ่ายให้บริษัทในตอนนี้ได้นั่นเองส่วนฮาเวียในวันนี้รูเบนได้มาก่อกวนเขาถึงหน้าบริษัทเขาเลยไปบอกกับรปภให้จ้างนักเลงมาเล่นงานรูเบนหน่อย หลังจากจ้างมาแล้วฮาเวียก็พบว่าเจ้านักเลงนั่นดันเป็นเพื่อนกับรูเบนเจ้านักเลงเลยปฏิเสธที่จะรับงานแต่พอโดนรปภบังคับเจ้านักเลงก็ตรงเข้าไปอัดรูเบนทันทีแถมยังจัดหนักซะด้วยทำให้ฮาเวียรู้สึกไม่ดีเลยสั่งให้หยุดแต่ก็หยุดไม่ทันครับหลังจากนั้นฮาเวียก็ขับรถไปที่โรงพยาบาลเพื่อดูว่ารูเบนอาการเป็นยังไงบ้างเมื่อมาถึงโรงพยาบาลเขาก็พบว่าแท้จริงแล้วรูเบนไม่ได้เป็นอะไรเลยแถมยังเดินสบายๆไปขึ้นรถเมล์ได้อีกต่างหากดังนั้นเขาจึงขับรถสะกดรอยตามไปทันทีแล้วเขาก็พบว่ารูเบนเดินเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งพอเขาเห็นรูเบนเดินออกมาเขาก็เดินเข้าไปสำรวจบ้างแล้วก็พบกับวัยรุ่นผู้ชายคนหนึ่งเข้าเขาเลยรีบแก้ตัวว่าหลงทางทว่าขณะจะเดินออกไปรูเบนก็มาดักตรงหน้าประตูทางออกแล้วก็บอกให้เขาเข้าไปคุยกันด้านในครับเมื่อฮาเวียเข้ามาในบ้านแล้วรูเบนก็เล่าให้ฟังว่าลูกชายพิการของเขากำลังพัฒนาแอปพลิเคชันนำทางสำหรับคนนั่งรถเข็นอยู่ซึ่งมันก็ต้องใช้เงินทุนถึง สามแสน เหรียญแล้ววันนั้นที่เขาบอกทางผิดก็ทำให้รูเบนชวดเงินที่จะนำมาให้กับลูกชายรูเบนรู้ว่าต่อให้ขอเงินเข้าไป สามแสน เหรียญเขาก็คงไม่ให้ ดังนั้นข้อตกลงยังคงเดิมคือวันพฤหัสนี้ฮาเวียต้องลาออกจากงานเขาเลยรีบขอโทษรูเบนที่บอกทางไปผิดเขาไม่ได้ตั้งใจจริงๆรูเบนเลยแย้งว่าแต่แกจ้างคนมาฆ่าฉันถ้าไม่เป็นคนรู้จักป่านนี้ฉันคงตายไปแล้วเขาเลยบอกว่าเขาต้องการแค่ขู่เท่านั้นรูเบนเลยยกปืนขึ้นมาขู่ว่านี่สิถึงเรียกว่าการขู่จริงๆแล้วก็ทิ้งท้ายว่าวันพฤหัสเจอกันที่บาร์และถ้าแกยังไม่ลาออกเขาจะอัพวิดีโอลงเน็ตแล้วก็จะเอารูปถ่ายคู่กับเลขามาประจานด้วยจากนั้นรูเบนก็ปล่อยเขาไป ซึ่งก่อนจะกลับไปฮาเวียก็สงสัยว่าทำไมรูเบนถึงรู้เรื่องราวของเขาไปซะหมด ดังนั้นเขาเลยย้อนกลับไปแอบดูแล้วก็พบกับโทรศัพท์รูปถุงกอล์ฟที่เขาเคยพบในห้องของแซมเขาจึงรีบขับรถไปหาแซมทันทีเมื่อฮาเวียไปเจอกับแซมเขาก็บอกกับแซมว่าเขารู้เรื่องทั้งหมดแล้วแซมตกใจมากเลยบอกให้เขาใจเย็นลงก่อนค่อยๆพูดกันทว่าเขาก็ไม่สนใจแล้วก็ตรงเข้าไปอัดแซมทันทีหลังจากทะเลาะกันไปสักพักเขาก็ได้รู้ว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันเพราะเขาคิดว่าเป็นเรื่องที่แซมจ้างรูเบนมาจัดการกับเขาเพื่อที่จะได้เลื่อนตำแหน่งแทนส่วนแซมคิดว่าเป็นเรื่องที่แซมแอบไปจีบแฟนของฮาเวียต่างหากส่วนโทรศัพท์นั้นแซมเห็นว่ามันสวยดีก็เลยแอบขโมยมาใช้เท่านั้นเองครับหลังจากรู้เรื่องทั้งหมดแล้วเขาก็ตรงไปที่บริษัททันทีและก็ได้ติดสินบนรปภกับลูกน้องเพื่อให้พาเขาเข้าไปยังห้องเก็บเอกสารของบริษัทหน่อย ขณะทั้งสามคนกำลังตรวจสอบลูกน้องก็พบวิดีโอของรูเบนด้วยและรปภก็รู้ด้วยว่านักเลงที่จ้างแกล้งตบตาไปซ้อมรูเบนส่วนฮาเวียเขาก็รีบก๊อปปี้ข้อมูลบัญชีค่าใช้จ่ายลงแฟลชไดรฟ์ของเขาทันใดนั้นเองทั้งหมดก็ได้ยินเสียงรถตำรวจรปภกับลูกน้องเลยบอกว่าทั้งสองคนจะรับหน้าเองและก็บอกให้ฮาเวียรีบกลับไปที่ห้องให้ทำทีเป็นว่าไม่ได้ลงมาที่นี่โดยทั้งหมดไม่รู้เลยว่ากล้องวงจรปิดได้จับภาพทั้งหมดไว้แล้วตกดึกคืนนั้นฮาเวียก็เหมือนจะเจอข้อมูลอะไรบางอย่างที่สำคัญจากแฟลชไดรฟ์ที่ตัวเองเซฟข้อมูลมาด้วย รุ่งเช้าได้มีรปภชุดใหม่มาเชิญฮาเวียให้ไปพบกับโอมาเมื่อได้คุยกันโอมาก็ต่อว่าเขาที่ไปยุ่งวุ่นวายกับข้อมูลบริษัทเพราะขนาดโอมาเองที่อยู่กับบริษัทนี้มาอย่างยาวนานยังรู้เลยว่าอะไรควรทำและไม่ควรทำแถมเขายังอาจจะติดคุกด้วยเขาเลยแย้งว่าเรื่องแค่นี้ไม่ทำให้ติดคุกหรอก โอมาเลยบอกว่าติดในข้อหาขับรถชนคนไงล่ะทำให้เขางงมากว่าโอมารู้ได้ยังไงโอมาเลยบอกว่าก็มีคนมาแจ้งไงและก็เสนอทางเลือกให้ฮาเวียโดยให้เซ็นใบลาออกที่ลงวันที่เมื่อวานจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องไปล้วงข้อมูลบริษัทซึ่งการลาออกนี้เขาจะอดเงินโบนัสด้วย เมื่อเซ็นเสร็จแล้วขณะเขากำลังลงลิฟต์พร้อมกับรปภชุดใหม่เขาก็เห็นเหมือนว่ารูเบนกำลังเข้าไปหาโอมาดังนั้นเขาเลยอาศัยช่วงเวลาชุลมุนหนีรปภใหม่ขึ้นไปยังห้องของโอมาแล้วก็พบว่าเป็นรูเบนกำลังยืนคุยกับโอมาจริงๆขณะเดินออกจากบริษัทเขาก็พบด้วยว่ารปภคนเก่าถูกไล่ออกดังนั้นเขาเลยคิดอะไรได้บางอย่างจากนั้นเขาก็พาอดีตรปภไปลักพาตัวลูกชายของรูเบนกันครับด้านรูเบนที่เพิ่งกลับมาบ้านพอเห็นประตูบ้านเปิดอยู่และลูกชายหายตัวไปก็ทำให้เขาตกใจมากส่วนฮาเวียเขาพาทั้งหมดมาที่บ้านเมื่อจอดรถเขาก็สั่งให้รปภนำลูกชายไปอยู่อีกห้องส่วนเขาจะไปหาแฟนก่อนทว่าพอเจอหน้าแฟนเขาก็พบว่าแฟนกำลังเล่นจ้ำจี้กับโค้ชสอนแทงโก้ทำให้เขาตกใจมากส่วนแฟนก็ตกใจมากเช่นกันเลยรีบมาง้อเขาแต่เขาก็ไม่สนใจแล้วก็ไล่แฟนให้ออกจากบ้านไปครับเวลาต่อมาเขาเสียใจมากเลยเล่าเรื่องราวของตัวเองให้รปภกับลูกชายของรูเบนฟังว่า สาเหตุที่เขาอยากจะเก็บพนักงานในแผนกไว้ก็เพราะว่าที่บริษัทเก่าฮาเวียเคยไล่พนักงานออกคนหนึ่งพนักงานคนนั้นเสียใจมากและพอกลับบ้านไปก็ได้จุดไฟเผาตัวเองตายจากนั้นมาเขาเลยปวดหัวบกพร่องในการอ่านหย่ากับภรรยาแล้วก็คิดว่าถ้าย้ายมาทำงานอย่างอาร์เจนตินาเขาจะทำให้มันดีขึ้นไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้อีกหลังจากลูกชายรูเบนได้ฟังก็เลยร่วมมือกับเขาแล้วก็บอกให้เขาโทรศัพท์ไปหาพ่อครับหลังจากนั้นฮาเวียก็นัดพบกับรูเบนเมื่อเจอกันเขาก็ถามกับรูเบนว่าตกลงแล้วนายเป็นใครกันแน่ รูเบนเลยสารภาพว่าเขาทำงานให้กับโอมาและโอมาก็สั่งว่าให้ทำยังไงก็ได้ที่จะให้ฮาเวียออกจากบริษัทส่วนค่าตอบแทนก็คือเงินโบนัสตอนออกของฮาเวียพอเขารู้ความจริงเขาก็ถามกลับไปว่าแล้วถ้าวันนั้นเขาบอกทางถูกล่ะ รูเบนเลยบอกว่าก็จะหาเรื่องอยู่ดีเขาเลยถามอีกว่าแล้วถ้าให้เงินไปล่ะรูเบนก็บอกว่าก็จะหาเรื่องอื่นมากวนอีกนั่นแหละเขาเลยสงสัยว่าทำไมโอมาอยากจะให้เขาออกนักออกหนารูเบนเลยตอบว่าเพราะถ้าฮาเวียขึ้นเป็นผู้บริหารก็อาจจะสืบเรื่องราวคดโกงของมันได้สักพักรูเบนเลยบอกกับฮาเวียว่าโอมาได้เบี้ยวเงินค่าจ้างแล้วก็ถามว่าจะทำยังไงต่อดี ฮาเวียเลยต่อยหน้ารูเบนไปหนึ่งทีแล้วก็ตอบว่างั้นก็ไปทวงเงินของเรากันจากนั้นก็รีบขับรถกลับมาบ้านก่อนที่รปภจะจัดการกับลูกชายของรูเบนครับเวลาต่อมาทั้งหมดก็มาวางแผนที่จะบุกบริษัทกันโดยเลขาก็ได้มาร่วมในแผนการครั้งนี้ด้วยวันรุ่งขึ้นทั้งหมดก็ทำตามแผนที่ได้วางกันเอาไว้โดยให้ลูกชายพกดาบเข้ามาในบริษัทเพื่อดึงความสนใจจากรปภชุดใหม่ ส่วนอดีตรปภก็ไปทำลายกล้องวงจรปิดซึ่งทันทีที่รปภใหม่เข้ามาหาลูกชายเลขาก็รีบมาห้ามพร้อมกับเปิดประตูทิ้งไว้ให้ฮาเวียแอบเข้ามาส่วนลูกน้องของอดีตรปภก็ฉวยจังหวะนั้นเปิดประตูให้รูเบนเข้ามาครับด้านฮาเวียกับรูเบนทั้งคู่เข้ามาหยิบแฟลชไดรฟ์ยังห้องทำงานเก่าก่อนที่จะเข้าไปยังห้องประชุมและฮาเวียก็ยืมโน้ตบุ๊กของแซมมาเปิดไฟล์ส่วนรูเบนก็ควักปืนขึ้นมาขู่ให้ทุกคนอย่าขัดขืนแม้ว่าฮาเวียจะไม่เห็นด้วยเท่าไหร่นักแต่ก็แฉกับทุกคนว่าค่าใช้จ่ายของผู้บริหารระดับสูงนั้นทางการกินเที่ยวโรงแรมมีมูลค่าสูงถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นถ้าตัดงบพวกนี้ไปก็ไม่จำเป็นต้องปลดพนักงานออกและก็ทวงเงินให้รูเบนด้วยจากนั้นรูเบนก็หันไปบอกให้โอมาบอกความจริงกับทุกคนซะโอมาเลยลุกขึ้นมาบอกว่ายังจำได้ไหมบริษัทรอดมาได้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งและใครกันที่ทำให้บริษัทฟันฝ่ามาได้ก็เขายังไงล่ะนี่แหละคือความจริงสักพักอดีตรปภก็เข้ามาในห้องแล้วก็ถามว่าต้องการอะไรหรือเปล่าโอมาเลยบอกต่อว่าอีกอย่างข้อมูลที่ว่าโอมาร่วมมือกับรูเบนก็ไม่มีหลักฐานด้วยอดีตรปภเลยเสริมว่าใช่เพราะอดีตรปภไปลบมาแล้วทำให้ฮาเวียกับรูเบนโมโหมากที่อดีตรปภหักหลังจังหวะชุลมุนกันนั้นเองลูกน้องอดีตรปภก็เปิดสลับหน้าจอทำให้เหล่าผู้บริหารบริษัทแม่ได้รับรู้เหตุการณ์ทั้งหมดและฮาเวียกับรูเบนก็ฉวยโอกาสนั้นหนีไป ขณะห้องประชุมกำลังงงๆมึนๆแซมเลยอาสาจะจัดการให้พอเขาวิ่งตามไปเจอกับทั้งคู่เขาก็บอกว่าเขามีวิธีจัดการแล้วก็ยั่วให้ตัวเองถูกทำร้ายซึ่งกล้องก็จับภาพได้ทั้งหมดจากนั้นแซมก็กลับไปที่ห้องประชุมแล้วก็บอกกับทุกคนว่าทุกคนสนใจจะมาทำธุรกิจร่วมกับเขาไหมด้านฮาเวียกับรูเบนที่หนีมาลงลิฟต์ฮาเวียก็ได้รู้ว่าจริงๆรูเบนได้รับเงินมาจากโอมาเรียบร้อยแล้วแต่ที่มาช่วยเขาก็เพราะว่าเป็นคนดีเขาสับสนมากว่าจะทำยังไงต่อไปเพราะด้านนอกนั้นรปภใหม่ก็กำลังรอจับพวกเขาอยู่ รูเบนเลยวิทยุเรียกใครคนหนึ่งเข้ามาซึ่งพอพวกเขาออกมาจากลิฟต์แล้วเจ้านักเลงก็มาจัดการกับรปภใหม่ทำให้เขาหนีรอดออกมาข้างนอกได้ซึ่งด้านนอกนั้นเลขากับลูกชายก็เตรียมรถรอเอาไว้แล้วดังนั้นเมื่อพวกเขาขึ้นรถเลขาก็ขับรถออกไปในทันที ก่อนจบภาพก็ตัดมาที่แซมเขาได้จัดตั้งบริษัทขึ้นมาใหม่โดยตัวเองได้เป็นประธานสมใจส่วนฮาเวียรูเบนนักเลงเลขาลูกชายกับพนักงานเก่าก็ได้มานั่งกินอาหารด้วยกันในตอนนี้นั้นฮาเวียก็ได้คบกับเลขาแล้วเลขาก็ได้แจกเงินโบนัสให้กับทุกๆคนจากนั้นฮาเวียก็ชักชวนทุกคนว่าถ้าอยากให้เงินมันงอกเงยมามากกว่านี้ก็ให้มาลงทุนกับบริษัทใหม่ที่จะพัฒนาแอปพลิเคชันของลูกชายรูเบนซึ่งทุกคนก็เห็นด้วยแต่มีข้อแม้ว่าต้องมีฮาเวียเป็นประธานและรูเบนเป็นเลขาครับสรุปนะครับฮาเวียตัวเอกดวงซวยของเราในวันที่เขากำลังจะได้เลื่อนตำแหน่งเขาได้บอกทางผิดกับรูเบนไป ต่อมารูเบนก็มาก่อกวนเขาจนทำให้เขาต้องเกือบออกจากบริษัทแต่ก็ได้รู้ในภายหลังว่ารูเบนถูกโอมาจ้างเพื่อที่จะไล่เขาออกจากบริษัทแล้วทั้งสองก็ร่วมมือกันจัดการกับโอมาคณะกรรมการนิสัยไม่ดีและก็ทำให้บริษัทไม่ต้องลดพนักงานได้สำเร็จแม้ว่าภายหลังบริษัทจะโดนแซมยึดไปและเขาก็ต้องออกจากงานสุดท้ายแล้วคนเก่งๆอย่างเขาก็มีทางออกเสมอคือตั้งบริษัทใหม่ลงทุนทำแอปพลิเคชันที่ลูกชายของรูเบนกำลังพัฒนานั่นเองครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการสปอยหนัง Dismissal ใครที่ชื่นชอบหนังแนวนี้อยากฟังเรื่องไหนก็แนะนำกันมาได้นะครับหนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ห้าจุดศูนย์ คะแนนเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ